สวัสดีครับ เราจะแนะนำระบบเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับการสั่งอาหาร แล้วก็มีการใช้แท็บเล็ตในการ control ฝั่งครัวนะครับ ที่จะเอาไว้ปริ้นใบรายการแนบกับจานส่งออเดอร์ เพื่อคืนออเดอร์ให้ลูกค้าเวลาลูกค้าเข้าออเดอร์มาครับ แล้วก็เอาไว้สำหรับที่ คนที่อยู่ในครัวเนี่ยเขาจะทำการที่แบบว่ามีปุ่มที่จะไว้ cooking ครับ ก็คือจะสั่งงานผ่านตัวนี้เลย ครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม step การทำงานก่อนครับตั้งแต่จุดแรกนะครับก็คือจะเป็นตัวที่เครื่องรับออเดอร์ก่อนจากลูกค้าครับจะเป็นเครื่องนี้ครับ ตอนนี้มันเปิดเครื่องขึ้นมานะครับก็จะมีรายการโต๊ะอยู่นะครับก็ดังตัวอย่างนะครับตอนนี้เป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะลองออเดอร์นะครับก็ สมมุติไปที่โต๊ะ เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ครับลองออเดอร์เลยครับผม ครับอันนี้เดี๋ยวเราจะลองสักสองตัวนะครับผม อ่ะสามไปเลยนะครับแล้วก็กดครับสั่งอาหารครับเสร็จแล้วครับที่มอนิเตอร์ของครัวนะครับก็จะมีอ่าส่วนนี้เข้ามานะครับรายการจะเข้ามา ครับอ่าตัวนี้มันจะ delay นิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะต้องส่งข้อมูลผ่าน Wi-Fi ครับ delay ประมาณ หนึ่งถึงสอง วิครับตอนนี้ก็คือรายการจะมาแล้ว ครับเสร็จแล้วเนี่ยพอคนที่ประจำอยู่ในครัวนะครับเขาเห็นรายการที่เข้ามาผ่านตัวแท็บเล็ตแล้วเนี่ยเขาก็จะทำการเลือกรายการที่เขาจะทำให้ลูกค้าก่อนนะครับสมมุติว่า เลือกน้ำกระเจี๊ยบก่อน ครับก็ cooking ครับก็คือทำตัวนี้ก่อนให้ลูกค้าครับพร้อมกับนมเย็นด้วยเลยครับเพราะว่าเป็นเครื่องดื่มเหมือนกันครับ ก็ cooking เหมือนกันครับ อ่าทีนี้พออยู่ในสถานะที่กำลังทำแล้วเนี่ยสีของรายการจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ครับแล้วหลังจากนั้นครับในสักช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่รายการเสร็จแล้วเนี่ย คนที่ทำออเดอร์เขาก็จะมากดรายการอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อที่จะปริ้นรายการแนบครับเพื่อเอาของไปส่งมอบให้ลูกค้าครับก็จะมีรายการออกที่ปรินเตอร์นะครับผม ตัวนี้ ครับ อ่าถัดต่อมาครับนมเย็นก็เสร็จเช่นเดียวกันนะครับก็กดที่นมเย็นเช่นเดียวกันครับอันนี้กดดันออกได้เลยนะครับผมเพื่อเคลียร์รายการออก ครับ อ่าก็จะเหลือนมเย็นต่อมานะครับ ครับ โอเคครับผมอ่าตัวนี้ก็เราก็เคลียร์รายการเช่นเดิมนะครับ ก็คือ step การทำงานก็คือว่าหลังจากที่ออเดอร์ที่ตัวเครื่องหลักแล้วครับเครื่องแคชเชียร์ตัวนี้แล้วเนี่ย ครับเสร็จแล้วเนี่ยรายการดังกล่าวเนี่ยจะวิ่งมาที่มอนิเตอร์ซึ่งเป็นตัวแท็บเล็ตตัวนี้ ครับหลังจากนั้นเนี่ยคนที่เขาทำงานทางฝั่งนี้เนี่ยก็จะคอยกด cooking แล้วก็กดปริ้นสำหรับรายการที่จะส่งมอบให้ลูกค้าต่อไปหลังจากทำเสร็จ ครับแล้วก็จะเหลือเฉพาะรายการที่เขายังไม่ได้ทำครับหนึ่งรายการถ้าดูดีๆครับตัวนี้ ครับผม ครับก็การทำงานจะเป็นในลักษณะนี้ครับ ของแท็บเล็ตกับตัวอ่าออเดอร์อาหารจากเครื่อง พี โอ เอส ครับ